โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูรังวัดกัน นะครับ ก็เมื่อ 3 เดือนที่แล้วเรายื่นคำร้องไว้ว่าจะขอทำรังวัดที่ดินเรา ก็ 3 เดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก
ทำไมอะ
ทางที่ดินเขาจะมาทำรังวัดปักหมุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นไปตามโฉนดไหมขนาดที่ดินนะครับ ว่าเพื่อนบ้านทั้งสองข้างเนี่ยเขาได้ทำรั้วกั้นมาอยู่ในเขตที่ดินเราหรือไม่สำนักงานที่ดินเนี่ยเขาก็ได้ส่งจดหมายไปที่ ที่ดินข้างเคียงนะครับของในกรณีเราก็คือซ้ายขวา ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทั้ง 2 แปลงนี้มีขนาดเท่ากับโฉนดที่เขียนไว้ไหมนะครับแล้วก็สาเหตุที่ทำไมเราต้องรอ 3 เดือนเราไม่ใช้รังวัดนอกนะครับเพราะว่าประสบการณ์เลยครับข้างบ้านอีกหลังหนึ่งนี่ก็คือว่าเขาใช้รังวัดนอกรังวัดนอกเนี่ยเขาจะไม่สามารถมาลงหมุดที่ดินให้คุณได้นะฮะ
No! God, please, no!
ท่านที่ต้องการที่จะมีหมุดชัวร์ๆนะครับต้องใช้รังวัดที่ดินเท่านั้น ทีนี้รังวัดนอกของข้างบ้านเนี่ยนะครับที่เจอมาก็คือว่าเขาใช้รังวัดนอกแล้วเขาก็สร้างบ้านสร้างรั้วถาวร กินพื้นที่ข้างบ้านไปประมาณ 3 ตารางวานะครับก็ไปเจรจา
Đó thì
เราเองครับซึ่งเราไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนั้นขึ้นนะครับเราเลยต้องรอ 3 เดือนนะฮะไม่มีทางด่วนไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นไปตามโฉนดหรือไม่นะครับไปดูกันครับ
胸につけてるマークは流星。自慢のジェットで敵を撃つ。光の国から僕らのために。
A few moments later.
สรุปก็เจ้าหน้าที่ทำรังวัดเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่โฉนดระบุไว้ จะมีนิดนึงตรงที่ว่าข้างบ้านเนี่ยเขาทำรั้วขึ้นมาอยู่กลางหมุดพอดีเลยก็คือคุมหมุดไปเลยนะครับ ก็เหมือนกับว่ากินเนื้อที่เราไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็เพื่อนบ้านกันก็ ถ้าเขาสร้างรั้วมาแบบนี้แล้วก็เราก็ใช้รั้วเขาไปเลยไม่ต้องไปสร้างรั้ว เสียเงินทำรั้วต่อนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตกันให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ